สวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป ห้า วันนี้ การคูณทศนิยมด้วยการบวกนะคะ การคูณจำนวนนับกับทศนิยม หรือคูณทศนิยมกับจำนวนนับโดยวิธีการบวกนะคะโดยครูชนิดาแก้วสุกใสนะคะเอาดูข้อที่หนึ่งความหมายการคูณทศนิยมกับจำนวนนับอาจทำได้โดยการบวกทศนิยมนั้นซ้ำๆกันเหมือนกับการคูณทั่วไปนะคะ นักเรียนดูนะคะ พิจารณาหาผลคูณของสี่คูณด้วย ศูนย์จุดสอง เอาความหมายนะคะก็คือ ศูนย์จุดสอง บวกกันสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์จุดสอง การบวกทศนิยมก็คือบวกวางตัวเลขให้ตรงกัน หนึ่ง ศูนย์จุดสอง ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ให้นักเรียนคิดในเศษกระดาษนะคะ ตอนนี้ตัวที่สาม บวกกัน แปด คำตอบคือ ศูนย์จุดแปด ใช่ไหมคะอ่ะ ข้อที่หนึ่ง เอาตัวอย่างที่สอง สามคูณด้วย ศูนย์จุดสาม ก็คือ ศูนย์จุดสาม บวกกันสามตัวใช่ไหมคะอ่า ศูนย์จุดสาม บวก ศูนย์จุดสาม หนึ่ง สอง สาม รวมกันได้เป็น ศูนย์จุดเก้า ดังนั้นเอาตัวอย่างข้อที่สาม อ่า สองคูณด้วย ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งหก ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหก บวกกันสองจำนวน ศูนย์จุดหนึ่งหก ศูนย์จุดหนึ่งหก บวกกันวางตรงให้ตรงหลักนะคะอ่ะยังลบแป๊บหนึ่ง อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งหก บวก สองทดหนึ่งเป็นสามก็คือ ศูนย์จุดสามสอง ใช่ไหมคะคำตอบ เอาดูนะคะข้อนี้สามคูณ ศูนย์จุดเจ็ด ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด บวกกันสามตัวก็คือได้ ศูนย์จุดสองหนึ่ง เอาข้อสอง ห้าคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บวกกันห้าตัว นะคะได้ ศูนย์จุดหกศูนย์ ข้อสาม สี่คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสอง นะคะอ่าก็คือ สี่จุดสี่สี่แปด อ่า วันนี้ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบเอ็ด ข้อหนึ่งถึงข้อแปดเลยนะคะ ข้อหนึ่งเดี๋ยวครูทำให้ดู ข้อหนึ่ง สอง คูณ หนึ่งจุดแปด อ่าก็คือ อ่าก็คือ เท่ากับ สองคูณหนึ่งจุดแปดก็เท่ากับ หนึ่งจุดแปด บวก หนึ่งจุดแปด เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เอาคิดในเศษกระดาษ หนึ่งจุดแปด ตรงนี้ในเศษกระดาษนะคะ ไม่ต้องคิดให้ครูเห็น หนึ่งจุดแปด บวก หกทดหนึ่ง จุดอยู่ที่เดิมก็คือ สามจุดหก ดังนั้น ดังนั้น สองคูณหนึ่งจุดแปด เท่ากับ สามจุดหก ตอบขีดเส้นให้เรียบร้อย สามจุดหก นะคะ ขีดเส้นให้เรียบร้อย คำตอบคือ สามจุดหก ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบเอ็ด จำนวน แปด ข้อนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ